สวัสดีครับมาพบกับเกาะข่าว9เวลา 2 นาฬิกานะครับแก๊งปาหินอาละวาดปาใส่รถไฟที่อยุธยาครับโดยตำรวจคาดว่าเป็นฝีมือกลุ่มวัยรุ่นหวังก่อกวน ตำรวจประจำรถไฟขบวนรถเร็ว 133 กรุงเทพหนองคายแจ้งว่ามีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บจากการถูกก้อนหินปาที่ใบหน้าและขอลงที่สถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยาเจ้าหน้าที่จึงประสานหน่วยกู้ภัยมารับตัวนายคำไพวราไสยซึ่งได้รับบาดเจ็บที่เหนือคิ้วขวาเป็นแผลลึกยาวกว่า 2 นิ้วเจ้าหน้าที่ห้ามเลือดและนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเพื่อตรวจรักษาครับ นายคำไพให้การว่ากำลังจะกลับบ้านที่บึงกาฬโดยออกจากสถานีหัวลำโพงประมาณ 21:30 น.และนั่งชิดริมหน้าต่างขณะมาถึงสถานีเชียงรากถูกวัตถุแข็งคล้ายก้อนหินกระแทกเข้าที่คิ้วขวาด้วยความเจ็บปวดจึงร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่บนรถไฟ เบื้องต้นตำรวจรถไฟคาดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นที่หวังก่อกวนเนื่องจากสัปดาห์ก่อนมีเหตุปาหินเข้าไปในรถไฟครับ ไปที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากพายุไต้ฝุ่นโบลาเวนพัดถล่มเกาหลีเหนือในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีมากเกือบ100 ราย
강한 바람이 공동 건물 들에 침입 덧붙였습니다.
สถานีโทรทัศน์ KCNA ของเกาหลีเหนือรายงานว่าไต้ฝุ่นโบลาเวนที่
그리고 수백 정보의 농경지들에 심은 벽성군에서는 지난 28일 아침부터 매우 강한 바람이 불어서
พัดถล่มเกาหลีเหนือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 48 คน บาดเจ็บและสูญหายอีก กว่า 50 คน
농업 부문과 국토관리 비롯한 여러 부문들에서
อาคารบ้านเรือและโรงงานอุตสาหกรรมหลายพันหลังได้รับความเสียหาย
큰 를 입었습니다.
ขณะที่พื้นที่เพาะปลูกจมน้ำเสียหายนะครับ
순정부의 곡류밭과 논교가 피해를 입었고
ต้นไม้ใหญ่และเสาไฟฟ้าหักโค่นจำนวน มาก ชาวบ้านกว่า 20,000 คนไร้ที่อยู่อาศัยทั้งนี้เกาหลีเหนือเพิ่งเผชิญเหตุน้ำ
수십 대의 전조들이 넘어짐으로써 중단됐으며
ท่วมอันเนื่องมาจากฝนตกหนัก
일부 지역의 통신망도 파괴됐습니다.
เมื่อเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมที่ผ่านมา
또한 산림이 극심하게 파괴되 었습 니다.
ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต
28일 0시부터 29일 6시까지
169 คน สูญหาย 400 คนและไร้ที่อยู่อาศัยอีกกว่า
초당 18 내지 22m의 강한 풍이 불었는데.
212,000 คนครับ มือระเบิดฆ่าตัวตายนะครับขับรถพุ่งชนรถยนต์ของเจ้าหน้าที่สถานกงสุลสหรัฐในปากีสถานมีผู้เสียชีวิต 2 คนและบาดเจ็บอีก 19 คนครับ มือระเบิดก่อเหตุในชั่วโมงเร่งด่วนช่วงเช้าวานนี้ใกล้กับย่านที่อยู่อาศัยของสถานกงสุลสหรัฐในเมืองเปชวาและยังใกล้กับสำนักงานผู้ลี้ภัยสหประชาชาติหรือ UNHCR มือระเบิดฆ่าตัวตายขับรถพุ่งชนรถหุ้มเกราะที่ขับคุ้มกันรถยนต์ของเจ้าหน้าที่สถานกงสุลสหรัฐก่อนจุดชนวนระเบิดมีผู้เสียชีวิต 2 คนบาดเจ็บ 19 คนในจำนวนนี้เป็นชาวอเมริกัน 2 คนและชาวปากีสถาน 2 คน ที่ทำงานให้กับสถานกงสุลสหรัฐนะครับซึ่งขณะนี้ยังไม่มีกลุ่มใดออกมาแสดงตนว่าอยู่เบื้องหลังแต่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเป็นฝีมือกลุ่มตาลิบันซึ่งมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายก่อการร้ายอัลกออิดะและอยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดฆ่าตัวตายหลายครั้งในปากีสถานครับ ปิดท้ายที่ข่าวตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับตลาดหุ้นสำคัญของยุโรปปรับเพิ่มครับจากการคาดการณ์ว่ารัฐบาลจีนจะประกาศใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการ1วันครับ ปิดการซื้อขายตลาดหุ้นสำคัญของยุโรปดัชนีปรับขึ้นทุกกระดานหลังจากการหดตัวลงของดัชนีภาคการผลิตของจีนทำให้เกิดกระแสคาดการณ์ที่ว่ารัฐบาลจีนจะประกาศใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขณะที่มีแรงซื้อหนาแน่นในหุ้นกลุ่มเหมืองแร่และเทคโนโลยีทำให้หลังปิดตลาดดัชนีหุ้น FT 100 ของอังกฤษปิดที่ 5,758.41 จุดเพิ่มขึ้น 46.93 จุด DAX ของเยอรมนีปิดที่ 7,014.83 จุดเพิ่มขึ้น 44.04 จุดและ CAC 40 ของฝรั่งเศสปิดที่ 3,453.71 จุดบวกเพิ่ม 40.64 จุดส่วนตลาดหุ้นวอลล์สตรีทของสหรัฐนะครับปิดทำการ1วันเนื่องในวันแรงงานครับ กลับมาพบกับเกาะข่าว9ได้อีกครั้งนะครับในเวลาประมาณ 3 นาฬิกาสวัสดีครับ